เซน ถ้ากลัวก็ไม่ต้องดู ไปนอนได้ละไป
แป๊บนึงครับพี่ เนี่ยมันก็ใกล้จะจบแล้ว
นี่เซน รู้เปล่าว่าเรื่องเนี้ยเขาทำมาจากเรื่องจริงนะ คืนเนี้ยระวังเพนนี่ไว้มาหลอกเอานะ
เฮ้ยพี่อย่าหลอกผมดิ พูดจริงปะเนี่ย
จริงดิ
โอ้งั้นผมไม่ดูแล้ว
เด็กนี่หลอกง่ายจริงๆเลย
ลูกโป่งใครอะ
เซน ทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมมาเดินเลยครับพี่พึ่ง
อ่ะแล้วนี่ไปซื้อลูกโป่งที่ไหนมาเนี่ย
ไม่ได้ซื้อครับหอยมันลอยอยู่ตรงเนี้ยผมก็เลยเดินมาเก็บ
อ้าวเหรอไปงั้นกลับบ้านกันเถอะ
ครับ
นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย เหมือนจริงมากเลย ฮัลโหลแก เลื่อนเป็นวันอื่นไม่ได้หรอ ก็เมื่อคืนฉันฝันร้ายอ่ะ นอนไม่ค่อยหลับเลยเนี่ย อืมก็ได้ เดี๋ยวรีบไป เมื่อคืนฝันเหมือนจริงมากเลย แต่มันจะไปมีจริงได้ไง
อ้าวพี่พึ่ง เป็นไรอะครับทำไมหน้าดูเพลียๆ
ก็เมื่อคืนน่ะพี่ฝันร้ายนอนไม่ค่อยหลับ
แล้วนอนต่อเหรอครับพี่เรียกตื่นทำไมอะ
พี่นัดเพื่อนไว้อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ครับ
ตรงนี้เหมือนกับที่เราฝันเมื่อคืนเลยอ่ะ คงไม่มีอะไรหรอกก็แค่ฝันแหละ โอเคใกล้ถึงแล้ว เจอกันจ้า ลูกบอลเหมือนที่เซนเจอเมื่อวานเลย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย นี่ลูกโป่งน้องหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ใช่ งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ นี่น้องเดินตามพี่มาทำไมเนี่ย
เพราะแก ที่ทำให้ฉันจับเด็กไม่ได้
จับเด็กอะไร นี่น้องพูดอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย
อ้าวพี่พึ่ง
เซนหนีแล้วเซน เซนช่วยพี่ด้วยสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดมันตามพี่มา
พี่เจนก่อนไม่เห็นมีอะไรเลย
มีสิ ก็เมื่อกี้มันยังตามพี่มาอยู่เลยอะ อ้าว เป็นไปได้ไงอะเมื่อกี้มันยังตามอยู่เลยนี่
ขอพี่นอนน้อยหรือเปล่า
เฮ้ย
ตัวอะไรเนี่ย
แกหนีไปไม่ได้หรอก
เซนหนีแล้ว ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเซนมันไม่ตามมาแล้ว
มันไม่จริงอย่างที่พี่บอกด้วยอะ
ที่พี่บอกเซนอะพี่แค่ล้อเล่น ไม่รู้เลยว่ามันจะมีจริงๆแล้วเซนรู้ไหมอะว่ามันมีวิธีไหนที่จะจัดการมันได้
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ ผมคิดออกแล้วว่าทำไง
ทำไงอะ
ก็ตอนนี้ผมดูหนังอะมันบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรมัน มันจะทำอะไรเราไม่ได้
ฮะ ไม่ต้องกลัวมันเนี่ยนะ มันน่ากลัวซะขนาดนั้นแล้วจะทำได้เหรอเซน
ลองดูเถอะพี่อาจจะได้ผลก็ได้
ลองดู เฮ้ย เฮ้ย เซนทำไงเนี่ย แกก็แค่ตัวตลก ฉันไม่กลัวแกหรอก
ฉันไม่กลัวแก แกไม่มีจริง ฉันไม่กลัวแก แกไม่มีจริง
ฉันไม่กลัวแกหรอก แกไม่มีจริง พวกเราไม่กลัวแกแล้ว ได้แล้ว
ฉันไม่กลัวแก
จัดการมันสำเร็จสักทีนะเซน ไปกลับบ้านกัน
ดิ๊งDONG DAD